พี่คนึงนิด กระซิบบอกหน่อยกระซิบบอกหน่อยว่าม้าอะไรสีแดงม้าโพนี่ก็ไม่ใช่ม้านิลมังกรก็ไม่ใช่ม้า ม้าน้ำแดงก็ไม่ใช่ ม้าอะไรอ่ะ อืม ม้าอะไรเนาะ อ้าว ม้าอะไร ม้าอะไร พี่คนึงนิดกระซิบบอกหนูหน่อยเพราะมีน้องคนหนึ่งถามว่าม้าอะไรสีแดง ลุงคำลากระซิบบอกหนูหน่อย มีน้องคนหนึ่งถามมาว่าม้าอะไรสีแดง น้อง <laughs> จะยอมหรือยังคะสันน่ะแสดงว่าน้องเป็นผู้หญิง แต่ ม้าอะไรสีแดง ลุงคำลาลุงคำลาลุงคำลาบอกหน่อยกระซิบบอกหน่อยลุงคำลาพอจะรู้ไหมหนูจะมาตอบคำถามหนูจะมาตอบคำถามน้อง เนี่ยนะน้องน้องน้องเนี่ยน้องเนี่ยน่าจะแบบ <laughs> น่าจะกวนๆอยู่เนี่ยนะ มาถามไม่มีใครตอบน้องได้น้องบอกไม่มีใครตอบได้ หนูจะเป็นคนแรกที่จะตอบได้เฉลยมาให้หน่อยว่าแบบมันมีตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมใบ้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 ให้หน่อยใบ้ให้หน่อย <laughs> ใบ้ให้หน่อยใบ้ให้หน่อย ใบ้ให้หน่อยใบ้ให้หน่อย ใครรู้บอกทีใครรู้บอกหน่อยค่ะใครรู้บอกหน่อย ม้าลายสีแดง เอา FC มีทั้งหมด80 ล้านท่านนะคะตอนนี้ ตอนนี้มี FC อยู่ 80,000 ท่านนะคะ ใครรู้บอกหน่อย ใครรู้บอกหน่อย ยังไม่ยอม เดี๋ยว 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 90,000 ท่านตอนนี้รู้ไหมคะว่าม้าอะไรสีแดง ขึ้นต้นด้วยมอม้า มะเขือเทศ มะเขือเทศ <laughs> จริงแน่ๆเลยเนี่ย มะเขือเทศ ใช่ไหม?